ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือตัวละคร DIY นะครับเป็นสโนมาเรียนะผมก็นั่งอ่าน skill มันสักพักแล้วแหละนะก็มีความ แบบเฉยๆกับมันนิดนึงนะครับแล้วก็มีเลหลังนะครับโดยอนกับมาเรียเข้ามานะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเด็ดแค่ไหนนะครับแล้วก็มีจี้เครื่องรางเข้ามานะครับเป็นจี้เครื่องรางเลหลังกับจี้เครื่องรางใหม่นะครับแต่อันนี้เนี่ยมันจะมาวันที่16นะครับคือวันที่16ถึงจะสุ่มได้นะครับส่วนวันนี้อีเวนต์มันเข้ามาก่อนเฉยๆนะครับก็ยังสุ่มไม่ได้นะอย่าเพิ่งไปสุ่มกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่เข้ามาใหม่ก่อนนะครับก็คือไอ้3ตัวนี้นะ3ตัวนี้นะครับคือผมอ่าน skill ดูแล้วแหละ มันเหมือนเป็นร่างจะเรียกว่าร่างอัปเกรดดีไหมก็คือ skill ที่มันใส่มาก็ดูดีแหละนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้การ์ดมันดูเล่นได้ขึ้นขนาดนั้นนะครับมาดูตัวแรกก่อนก็คือสโนมาเรียสีฟ้านะครับก็คือเป็น skill คล้ายๆคีมุนนะมีอะไรบ้างก็มีแปนนะครับสร้าง3หลังโอกาส 55% นะแล้วก็ไม่แสดงผลเพิ่ม15นะครับแล้วก็ skill เมื่อทอยเต๋าผ่านนะครับโอกาส 90% ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะก็คือเหมือนคีมุนนะโจมตีแบบคีมุนนะครับ skill ที่2ก็มีชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับ 50% นะไม่แสดงผลเพิ่ม 20 โอเคแล้วก็มีป้องกันขโมย marble 50% นะครับแล้วก็มีสร้างเกล็ดหิมะนะครับ 60% ก็จากที่อ่านดูมันเป็น skill แบบคล้ายๆคีมุนใช่ไหมอาจจะเป็นคีมุนอัปเกรดนะครับแต่คีมุนดูโจมตีเยอะกว่านะมีทอยผ่านมีอะไรใช่ไหมมีเตะมีนำสิ่งติดตั้งออกนะครับแต่ตัวเนี้ย มันมีโจมตีเดียวก็คือหัวใจเต้นแรงนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำให้แบบดูอาจจะเล่นได้ขึ้นก็คือมีป้องกันเข้ามานะเป็นป้องกันขโมย marble นะครับคีมุนมันไม่มีไงเป็นตัวเก่าแล้วนะครับแต่ถึงใส่มานะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันจะเล่นได้ยังไงนะก็คือเหมือนเป็นการสะสมเฉยๆนะครับทำมาเล่นขำๆนะไม่ได้กะเอาโหดอะไรหรอกเพราะว่า skill มันมีแค่หัวใจเต้นแรงที่โจมตีนะครับและเอฟเฟกต์เนี่ยคือมันโบราณแล้วนะไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะมันโจมตีเขายากนะครับมันป้องกันได้ทั้งป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายและป้องกันขโมย marble นะครับและยังมีแบบ มีพระอีกนะครับทอยผ่านไม่ได้อีกพระมันวออย่างเงี้ยคือมันเล่นยากนะครับตัวนี้ก็ข้ามๆไปนะอันนี้ก็เหมือนกันครับแบมบิน่านะอันนี้ก็ skill คล้ายๆแบมบิน่าเลยนะครับก็คือมีเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรงหรือมาตกในโอกาส 45% สร้าง land เพิ่มในพื้นที่ว่างใกล้เคียงนะครับไม่แสดงผลเพิ่ม 20% นะก็แบมบิน่านะครับ แล้วก็มีเมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส 60% ย้ายไปยังในแถวนะครับ แล้วก็มีชาโลซูเปอร์ 50% นะไม่แสดงผลเพิ่ม 20 มีป้องกันขโมย marble นะครับ 50% นะแล้วก็มีเริ่ม turn โดดมาให้อ่ะสลับอันนี้ผมก็ว่ามันพอเล่นได้อยู่นะสลับร่างนี้นะครับแต่ว่าอย่างว่านะคือแบมบิน่ามันเป็นการ์ดใช้ดวงนะครับคือเก่งไม่เก่งอยู่ที่ดวงเลยไอ้การ์ดใบเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นแบมบิน่าหรือจะเป็นมาเรียสีม่วงเนี่ยนะครับคือมันใช้ดวงนะจะว่ามันเก่งมันก็ได้แหละนะครับถ้าดวงดีๆก็ทะลุกันวิกสบายนะครับแต่ว่ามันใช้ดวงไงคุณก็ลองไปเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะแต่ผมมองว่าน่าเล่นอยู่นะครับ แต่ป้องกันขโมย marble มันไม่ค่อยจำเป็นหรอกนะครับสำหรับแบมบิน่านะเพราะว่ายังไงอะ ถ้าวิกไม่ได้ก็ตายอยู่ดีนะครับถึงจะมีหรือไม่มีก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับตายอยู่ดีนะส่วนอันสุดท้ายนะเป็นมันวอนะเอ้ยมันวอที่ไหนล่ะเจวอนนะครับ หลงและนะครับเจวอนก็ skill เหมือนเจวอนเลยนะครับสลับสโนนะครับสโนมาเรียสีเขียวนะก็มีตกพื้นที่นะครับก่อสร้างพื้นที่เนี่ยทะเลดวงจันทร์นะครับใครเล่นมันวอก็น่าจะจำกันได้นะแล้วก็มีทอยเต๋านะครับ เบิ้ลชาร์จพระจันทร์นะครับแบบ skill เจวอลเลยนะก็ 80% เหมือนเดิมนะครับโอ้โหแทนที่จะให้มาสัก 90 นะแล้วก็มีชาร์จโลซูเปอร์โอเคป้องกันขโมย marble 50 แล้วก็โอกาส 40% ยกเลิก skill สร้าง land เพิ่ม ก็ประมาณนี้มันคล้ายๆเจวอนเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณปิดไอ้การ์ดพวกนี้มาเนี่ยคุณก็กดรับ พวกนี้ฟรีๆเลยนะครับเหมือนทำ1ได้2ประมาณเนี่ยแต่พูดกันตามตรงนะ ผมว่ามันไม่น่าทำนะครับใน3ตัวเนี่ยมันไม่ค่อยถูกเอามาเล่นแล้วนะครับคือมันเล่นยากโดยเฉพาะคิมุนนะครับคือมันเล่นยากมากๆแล้วนะคิมุนน่ะ เล่นยากสุดนะครับก็คือมัน ทุกวันนี้มันมีตัว skill แก้ทางมันค่อนข้างเยอะนะครับคิมุนก็เลยเล่นยากโจมตีเขายากมากนะส่วน2ตัวเนี้ย ถามว่าเอามาเล่นในทุกวันนี้ได้ไหมผมก็มองว่าได้แต่ว่ามันใช้ดวงค่อนข้างเยอะครับดวงล้วนๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจวอนหรือแบมบิน่านะครับถ้าดวงดี2ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะแต่ส่วนมากไอ้นี่พระจันทร์ไม่ชาร์จไอ้นี่เมืองผุดไม่ตรงจังหวะนะครับโดนขังวิกตายนะก็ประมาณนี้นะครับสรุปแล้วไม่น่าทำหมดเลยนะแต่ถ้าคุณอยากได้สายวิกเร็วๆเก็บแจก็2ตัวนี้ก็โอเคนะครับไปหาใช้ดวงกันเอานะครับในการเล่นนะส่วนเลหลังมาเรียนะครับก็อย่างว่าก็เป็นการ์ดที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะเพราะว่าการ์ดมันดูแบบมีอะไรเล่นแต่เล่นอะไรไม่ค่อยได้นะก็ผ่านสลับมาเรียสรุปเลยนะครับอีเวนต์นี้มีตัวเดียวที่น่าทำก็คือโดยอนนะครับใช้วัตถุดิบ5นะ2ตัวเนี้ยเทียบกันไม่ติดเลยนะใช้วัตถุดิบเท่ากันโดยอนเก่งกว่าเห็นนะครับเพราะว่าโดยอนมันมี skill ยกเลิกนักอัญเชิญใช่ไหมมีป้องกันขโมยนะครับมีแบบโจมตีครบในตัวอยู่แล้วนะครับก็ ครบเครื่องกว่าอยู่แล้วส่วนมาเรียมัน เล่นให้เก่งมันก็พอเล่นได้แหละครับแต่ว่าลำบากเหลือเกินนะก็แนะนำทำโดยอนนี่แหละนะครับโอเคเว้นนี้ก็สรุปสั้นๆนะส่วนจี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในวันที่16แล้วกันนะแต่จากที่อ่านดู skill มันก็ดูดีอยู่นะอันนี้ก็เป็นบัตรเชิญนะครับบัตรเชิญมีคุณเมืองนะแล้วก็มีขโมยการ์ดนะครับ ก็ดูแปลกดีนะครับเดี๋ยวไว้เราค่อยว่ากันนะแล้วก็นี่ก็โดรนดูดนะครับแล้วก็มีการตาย1ครั้งนะเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มเลยนะครับ สำหรับอีเวนต์มาเรียนะ สำหรับไอมาเรียเนี่ยสายฟรีหาได้นะครับโดยการสุ่มไอเนี่ยมา 11 นะ 5S แลกการ์ดตำนานนะครับ และอีก 5S ก็เอาไว้แลกการ์ดพวกนี้นะแต่ผมว่ามันไม่น่าทำหรอกนะมันแพงนะครับคุณเก็บ 5S อย่างเดียวไปแลกโดยอนดีกว่าคุ้มกว่านะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ก็ใช้เท่าไหร่ A แลก A บวก A 5ใบแลก A บวกใบหนึ่งแล้วก็ A บวก5ใบแลก S ใบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปสุ่มหากันเลยวันนี้ 25,000 ปิดไหมเดี๋ยวมาดูกันครับแน่นอนเราเล็งโดยอนไว้นะเดี๋ยวเรามาสุ่มหาโดยอนกันเลยนะจ๊ะก็น่าทำสุดแล้วแหละนะส่วน ที่เหลือมันไม่ค่อยน่าทำนะ ได้ A บวกมาเลยว่ะเฮ้ยโอเคอยู่นะถ้า A บวกอ่ะ เฮ้ยเราอย่าลืมนะมันสุ่มทีละ100นะครับ แพงเอาเรื่องอยู่นะ ที่จริงสุ่มการ์ดแบบนี้สุ่มทีละ50ก็พอแล้วนะมันใช้วัตถุดิบเยอะ เดี๋ยวมาดูกันเราปิดโดยอนไปเท่าไหร่นะอุ้ย A บวกออกอีกแล้วว่ะ แจ่มอยู่นะ แต่ถ้าใครไม่อยากเล่นโดยอนอีเวนต์นี้ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ หรือว่าคุณอยากได้การ์ดมาเรียไปสะสมก็ จัดได้ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าใครกะเอาโหดกับการ์ดใหม่อย่างเงี้ยการ์ด DIY ผมว่ามัน ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ มันแค่พอเล่นได้เฉยๆนะ เราลองสุ่มเหลือ 20,000 ก่อนนะครับไปดูวัตถุดิบว่าได้อะไรบ้าง หรือถ้าใครแบบไม่อยากเล่นโดยอนข้ามเลยครับเพราะว่าน่าทำสุดก็โดยอนนี่แหละนะ โดยอนมันตัวโจมตีหนักดีนะครับ เนี่ยใครที่ปิดคอร์สโดยอนมาที่แล้วอ่ะเนี่ยทำเลยนะโดยอนมาแล้วนะ ทำตำนานได้เลยนะสามารถเติมตำนานได้เลยนะ ใครที่ทำคอร์สเว้นลูกอมดาวเมื่อกี้ แต่ส่วนใครที่ดองเพชรไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูช่วง อัปเดตกันนะว่า จะเป็นไงนะครับก็วันที่เท่าไหร่ มันอัปเดตวันที่เท่าไหร่วะเหมือนเขาดาวมาแล้วนะการ์ดเขาดาวมาแล้ว วันที่18เหรอ น่าจะประมาณนี้ครับ18 17 18น่าจะ18 18ดิจะมา17เลยครับก็การ์ดเขียนไว้18นะก็รอดูแล้วกันว่าการ์ดอะไรจะเข้ามานะครับอยากลุ้นอยู่นะช่วงนี้การ์ดเก่งๆแบบไม่ค่อยเข้าตาเราหลายตัวแล้วผมขอ ลุ้นการ์ดเก่งหน่อยแล้วกันนะ ID หลักก็ดองเพชรไว้อยู่นะครับ ไหนดูซิได้อะไรบ้าง อ่ะเราได้ S มาใบหนึ่งแล้วเหมือนจะ2ใบด้วยนะเอ้ยไม่ใช่2ใบไม่ถึง ถึงปะวะอ่ะเดี๋ยวลองแลกดูดิ เฮ้ยถึง2ใบอยู่นะครับหมดไปแค่เท่าไหร่เอง เฮ้ยเหมือนจะปิดถูกนะสลับโดยอนนะผมว่าโดยอนถูกมากนะเนี่ย คุ้มนะดีกว่าทำเว้นอยู่นะใช่ไหม อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วกันแต่วันนี้ผมเหมือนดวงดีว่ะได้ S มา2ใบแล้วนะหมดไปแค่ 5,000 เองนะครับไป เดี๋ยวเราสุ่มอีก 5,000 นะครับ เฮ้ยหรือวันนี้มันวันของเราวะ ยังเอาอะครับใครปิดโดยอนเท่าไหร่ไหนลองคอมเมนต์กันบ้างนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาการ์ด DIY เนี่ยคุณปิดมา ได้สโนมาเรียมาใบหนึ่งใช่ไหมคุณก็สามารถเอาไปแลก พวกคีมุนได้อีกนะครับก็ อาจจะมองว่าคุ้มไหมได้2ตัวแต่ความสามารถมันก็คล้ายๆกันนะครับผมก็เลยมองว่ามันไม่คุ้มนะทำ2ตัวเหมือนทำตัวเดียวเลยนะครับ นอกจากคุณอยากได้มาสะสมอะมันถึงจะมองว่าคุ้ม แต่ถ้าทำโหดก็มีแค่โดยอนนะครับ เฮ้ยอีเวนต์นี้เหมือนจะได้โดยอนง่ายๆเลยนะเนี่ย ใช่ไหมมันใช้แค่ 5S เอง นะครับตอนนี้เรามี2แล้วหมดไปแค่ 5,000 เองนะครับอุ้ย A บวกออกดีอยู่นะ แต่แสนทองออกโคตรดีเลยครับโอ้โห ได้แต่แสนทองเนี่ยใครขาดแคลนทองนะครับอีเวนต์นี้บอกได้เลยว่าได้ทองจุกๆแน่นอนนะ เราสุ่มอีก 5,000 เหมือนจะไม่ได้เท่ารอบแรกปะ A บวกเพิ่งออกมาใบเดียวเอง ที่แรกเรามี 25,000 ใช่ปะ ลองดูดิ เฮ้ยโดยอนอ้าว แพ็กฟรีอยู่ไหนเนี่ย มันต้องสุ่มกี่ครั้งถึงได้แพ็กฟรีวะ สุ่ม20ครั้ง มันก็น่าจะเกินเลยในแพ็กฟรีอยู่ไหน เราหมดไป 5,000 หรือว่ายังไม่ครบอ่ะเดี๋ยวลองแลกดูดิ ได้3ใบ มันง่ายหรือมันยากวะเนี่ย โอเคได้ S มา3ใบแล้วอุ้ย 5,000 ที่2เราได้น้อยจัดเลยนะครับ ต่ออีก 5,000 งบ 25,000 น่าจะปิดได้อยู่มั้งโดยอนนะครับ เนี่ยถ้าของออกดีๆแบบนี้ A บวกได้มาแล้วใบหนึ่ง ปิดโดยอน 15,000 ให้ดูหน่อยซีลูกนะครับคุ้มนะโดยอน 15,000 นะครับ ตอนเว้นมันมาผมหมดไป 3-4 หมื่นนะครับแพงนะ ถ้าปิด 15,000 ได้นี่คือแบบสุดยอดนะเนี่ยได้การ meta ไปเล่นนะครับ แต่โดยอนมันค่อนข้างที่จะพึ่ง costume นะ อุ้ย A บวกออกรัวๆว่ะ เว้ย A บวกออกรัวๆเว้ยเฮ้ย ขาด A อีกใบหนึ่ง เราก็จะได้ S 4ใบใช่ไหม เฮ้ยมีหวังอยู่นะครับเหลืออีก 3,000 เพชร งบเรา โอเคนะสำหรับคนงบน้อยนะครับแต่มันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละนะวันนี้ผมอาจจะดวงดีก็ได้ โอเคเราได้ 4S แล้วนะครับ อ่ะ A บวกออกดีๆหน่อยเฮ้ย A บวกออกใบหนึ่งนี้เท่ากับเราสุ่มได้ A 5ใบเลยนะครับมันคุ้มมาก การได้ A บวกเนี่ย หรือมีใครอยากเห็นการ์ดสโนมาเรียไหมแต่ผมว่าไม่คุ้มอ่ะผมไม่อยากทำเลยอ่ะ A บวกอุ้ยสวยเลย เฮ้ยได้ยังวะ น่าจะยังนะครับ ขาดอีก11ใบ ถ้าบวกเลขไม่ผิดนะ ครับ แต่สโนมาเรียมันดีตรงที่แบบมันใช้เพชรหาได้นะถ้าใครอยากได้ก็ใช้เพชรอย่างเดียวก็ได้ครับหรือคุณจะไปเติมในร้านค้าก็ได้นะ มันขายเท่าราคาการ์ดตำนานเลยอะ300นะครับ แพงอยู่นะ ถ้าเทียบกับ skill มันนะผมมองว่าแพงนะครับ ขาดไอ้นี่10 A อีก10เท่าไหร่ อีก9ใบ อีก9ใบได้เลยนะครับโดยอน อ่ะ1 2โอ้ย ได้เลยไหมเนี่ย ยังอีกขาดอีก2ใบ เฮ้ยเอาว่า ปิดโดยอนราคานี้สุดยอดนะ เฮ้ยเราลืมอะไรไปหรือเปล่าวะแพ็กแถม ชิบหายแล้ว แพ็กแถมไปไหนอะ เอาทำไมไม่มีแพ็กแถมแล้วอะ มันไม่ได้เหรอแต่ในกิจกรรมมันบอกมันได้นี่ เอา อยู่ไหนวะ รับแพ็กวัตถุดิบทุกๆการสุ่มเมกาแจ็คพอต20 ครั้ง เอ้าเราก็สุ่มไปหลายครั้งเลยนะเกิน20อะ ขาดอีกกี่ใบขาดอีกใบหนึ่งโอเคไม่เอาแพ็กแถมก็ได้ครับขาดใบเดียวเองสุ่มหาก็ได้นะ เดี๋ยว100เพชรเอามาทำไมวะโอเคครบแล้ว โอ้ยหมดไปไม่เยอะนะ 16,000 17,000 เองนะครับ 16,000 ปะ เหลือ 9,000 15,000 กว่าๆเองนะเนี่ย เฮ้ยปิดโดยอนได้เลยอะเนี่ยเอาว่ะนะครับ ไปเราก็แลกไป อ่ะถือว่า ในรอบกี่เดือนวะเนี่ยที่เราปิดน้อยขนาดเนี่ยอาจจะเป็นอีเวนต์มันได้ง่ายด้วยนะครับ อ๋อเฮ้ยนี่ เห็นไหมมันมีให้แลกนะครับแลกการ์ดนี้และเอาไปแลกสโนมาเรียได้แต่ว่าถ้าคุณแลกการ์ดพวกเนี้ยไอ้สโนบอลเนี่ย การ์ด S คุณก็จะหายนะครับคุณก็จะได้ไอ้นี่มาแล้วคุณต้องไปหา S มาอีก 5S ในการแลกสโนมาเรียนะครับและถ้าคุณแลกสโนมาเรียเนี่ย3ร่างเนี่ยคุณเลือกร่างใดร่างหนึ่งใช่ไหมคุณก็มากดรับในนี้ได้อีกนะครับถ้าคุณทำนะอยู่ที่ว่าคุณรับร่างอะไรมานะครับแต่ผมว่ามันไม่คุ้มนะในงบเนี่ย ไปนี้ดีกว่านะครับนี่เลยโดยอนนะครับการ์ดนี้เลยถูกๆนะราคาเท่ากันนี่ความสามารถคนละอย่างเลยครับโดยอนคือเก่งกว่าเยอะเลยนะ สำหรับ ถ้าเทียบกัน2ตัวเนี่ยนะโดยอนกับมาเรียนะครับคือมาเรียมันก็ถ้าเอาไปจัดเซตดีๆมันก็เล่นได้แหละนะแต่พูดถึงความโกงอะไรเงี้ยโดยอนดูแบบโจมตีหนักกว่านะเพราะฉะนั้นเรากดรับโดยอนมาเลยนะไป เฮ้ยโดยอนคุ้มๆนะครับ ส่วนพวกนี้ไม่ทำหรอกนะเปลืองเพชรนะความสามารถเดิมๆนะครับ ตัวเก่าระดับแบบพระเจ้านะ ก็ไม่น่าทำแล้วสำหรับมือใหม่ก็มีอย่างเดียวที่แนะนำคือโดยอนแต่ว่าโดยอนมันลำบากตรงที่เล่นแค่ อีโว ไม่คอร์สอย่างเงี้ยมันเล่นลำบากแต่ทำให้มันโหดได้ไหมก็พอได้นะครับมันพอปั้นได้อยู่นะครับ แต่อย่างว่า skill โจมตีหลักมันต้องมีคอร์สถึงแบบเห็นความเก่งแบบเก่งเกินนะครับคือโจมตีหนักจริงใส่คอร์สนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ตัดสินเลยแล้วกันนะก็แนะนำว่าไม่ต้องทำหรอกไอ้พวกการ์ดสโนพวกเนี้ยนอกจากคุณอยากได้มาเก็บหรืออยากได้มาเล่นขำๆนะครับก็พอเล่นได้นะแต่ถ้าจะทำหวังโหดเนี่ยก็ต้องโดยอนนะครับมันเป็นการ์ดที่ ครบเครื่องดีทั้งป้องกันตัวเองได้แล้วก็มีโจมตีนะครับก็ประมาณนี้วันนี้หมดน้อยมากนะวันนี้ใครทำเว้นแล้วหมดเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะจ๊ะและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายใครทำเว้นขอให้โชคดีนะ